สิ่งประดิษฐ์ของเขาในวันนี้จะเจ๋งขนาดไหน
วันนี้เอาอะไรมาอะไรไก่นี่คืออะไร
เตารักโลกครับ
ครับ
เกี่ยวกับไก่ คือเป็นเตาย่างไก่
ไม่ได้
ถูกต้องนะครับ
เตาย่างไก่ใครๆก็มี
ปัญหาของเตาย่างไก่คืออะไรครับพี่ตาครับ
ก็ย่างไม่ทันไงขายดี
ใช่ครับผมลูกค้าจะตอบจะโมโหไม่ใช่อย่างนั้นปัญหาของเตาย่างไก่คือควันครับเวลาย่างไก่เนี่ยเห็นไหมรถเข็นไก่มาควันเนี่ยโอ้โห
ทำไม แล้วเหม็นด้วยเหม็นมากแล้วมันมาติดตัวเต็มไปหมดแล้วยังไงมันคืออะไรครับนี่มันคืออะไรครับ
ขมงชงเฉง ครับผม
เป็นเตาไก่ย่างฮะก็คือเตา
เดี๋ยวไอ้สี่เหลี่ยมนี่เป็นเตาไก่ย่างเหรอเนี่ย
เฮ้ยมันยังไม่ได้แปลงร่างครับ
นี่
มันต้องแปลงร่างก่อน
หลายคนจะนึกว่านี่ฟิลิปลิซ่ามาหรือเปล่าไม่ใช่นะครับนี่คือเตาไก่ย่าง
เชิญเลยครับกรรมการเชิญเลยนะครับ
ครับก็คือเตาไก่ย่างพรสวรรค์ทั้งหมดจะเวลาฝนตกเขาจะเลื่อนเข้าข้างในแล้วมีฝาปิดก็เวลาเขาแปลงร่างเขาก็จะออกมา
เล็ก ฮะ โอ้โห มัน
ลักษณะ
โอ้โห จากรถเข็นธรรมดาธรรมดาสามารถแปลงร่างกายเป็นเตาย่างไก่ที่ไม่ธรรมดาได้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะพิเศษขนาดไหน
ประเด็นหลักๆก็คือว่าเป็นเตาไก่ย่าง
ครับเป็นเตาไก่ย่างแล้วก็
เปิดเก็บได้ปิดได้เปิดได้เคลื่อนย้ายได้
ครับ เข้าออกได้
จุดเด่นมีอะไรอีก
ครับ
แล้วมันไงมันจะไม่มีควันได้ยังไงตรงไหนยังไงครับ
แล้ว ก็คือควันของเขานี่จะน้อย
นี่ผมยืนอยู่ตรงหน้านี้เลยนะเนี่ยไม่มีอะไรปะทะผมเลยเนี่ย
ครับ
ยังไม่จุด
ไม่จุดว่านะครับผม
พี่พระกุ้ง พี่จะมาช่วยขายของหรือจะมาทำให้เสียของกันครับเนี่ย ผมว่าเรามาดูกันดีกว่าครับ ว่าจะจุดหรือไม่จุดกันแน่
เดี๋ยวตกลงมันจุดหรือยังนี่ตอนนี้
ตอนนี้อุ่นๆอยู่ฮะ
อุ่นๆคือแปลว่าอะไรมัน
ครับ ก็คือมันสามารถที่จะปรับ
เดี๋ยวก่อนเชื้อเพลิงคืออะไร
เป็นถ่านฮะ
ทั่วไป
ทั่วไปฮะ
แบบไหนก็ได้
ใส่เข้าไปยังไงครับ
เป็นถ่าน
ใส่ไปยังไงฮะกรรมการถาม
ใส่ก็สามารถที่จะ กดลิฟต์ฮะ
อะไรเนี่ยกดอะไรนะโอ้ย ไปเลยไก่กระเด็นเลยไก่ไม่ปีกไม่เลย
แม่เอาอีกแล้วนะครับคุณไกรเลิกนี่คือการสาธิตถึงวิธีที่ไม่ควรทำ
ยังไงใส่เชื้อเพลิง
ก็คือเขี่ยถ่านเวลาไฟลุกหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าไฟไหม้ ไฟติดขึ้นมาจากความร้อนของเตาเนี่ย
มาติดอะไรล่ะ
พอไฟลุกเสร็จปุ๊บเราก็
มาเคลียร์ได้ ให้มากให้น้อยควบคุมได้
ยกหนี เราก็ยกหนีความร้อนของไฟ
โอ้โห บอกได้คำเดียวครับว่าคิดได้ยังไงครับเนี่ยระบบไก่สะดุ้งหนีไฟ ระบบนี้จะมีเจ้าตัวตะแกรงที่เชื่อมต่อกับโครงสร้างเหล็กที่สานไขว้กันอีกชั้นเพื่อความสะดวกในการยกขึ้นยกลงและเพิ่มเหล็กค้ำยันเสริมความมั่นคงในการรับน้ำหนักของตะแกรงนั่นเองครับเพียงเท่านี้ไก่ย่างของเราก็จะไม่ไหม้เวลาย่างแน่นอน
สิ่งนี้เป็นอะไรฮะ
เป็นสแตนเลส
เป็นสแตนเลสนี่ไขว้กันอยู่นะฮะ
ครับผม
ระหว่างนี้มันมีตารางเกิดขึ้น
ครับตัวนี้ก็จะสามารถเปิดได้ด้วยไปล้างทำความสะอาด
อ๋อถอดเป็นชิ้นๆได้
ไม่คนอื่นเขาก็ทำได้ล้าง
ครับ
มันชิ้นได้
ของเราไม่เป็นตะแกรงขัด
อืม
ไม่สาร
อืม
ถ้าสารเนี่ยเขาจะล้างตรงรอยขัด
อ๋อรอยขัด
อืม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 
แล้วทำไมต้องให้มันเป็นตะแกรง
เพราะ
ด้วย
มันจะลำเลียงน้ำไก่ที่ถูกย่างด้วยความร้อนเนี่ยไหลลง
ไหลไปตามนี่แหละฮะ
ครับไหลไปตามเส้น
ลงไปไหนฮะเนี่ย
ลงมาช่องนี้ฮะ
ลงมาช่องนี้ฮะ
นี่แหละฮะ แล้วนี่เอาไปไหนต่อฮะ
นี่ไง
ก็เอาไปเก็บใส่ ขวดแล้วก็เป็นไบโอดีเซลได้ด้วย
คุณเอาน้ำมันไก่ไปเพื่ออะไร
น้ำมันไก่เป็นน้ำมันขายอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองทำอาหาร
มันจะได้สักไม่มันจะได้สัก
ก็เอาไปเก็บใส่ ขวดแล้วก็เป็นไบโอดีเซลได้ด้วย
คุณเอาน้ำมันไก่ไปเพื่ออะไร
น้ำมันไก่เป็นน้ำมันขายอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองทำอาหาร
มันจะได้สักไม่มันจะได้สักกี่อัน ใช้น้ำมันไก่กับ
ไก่ 10 กิโลกรัมได้น้ำมันไก่1 ลิตรต่อวัน
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเจ้าเตารักโลกนี้มันกักเก็บน้ำมันได้ยังไง ซึ่งหลักการของมันก็คือเมื่อเวลาเราย่างไก่น้ำมันจากตัวไก่จะไหลตามซี่ของตะแกรงที่ผ่านการออกแบบมาอย่างดีและด้วยลักษณะการวางมุมของตะแกรงที่คล้ายการมุงหลังคาทำให้น้ำมันจะไหลมารวมกันที่รางรับน้ำมันอีกต่อหนึ่งละครับคุณผู้ชม และไก่10 กิโลกรัมเราจะได้น้ำมันจากตัวไก่ถึง1 ลิตรกันเลยทีเดียว ซึ่งหากเราเอาน้ำมันไก่ที่ได้ไปผ่านกระบวนการกลั่นเราก็จะได้น้ำมันไบโอดีเซลไว้ใช้กันละครับโอ้โหเตาอะไรกันครับเนี่ยผมว่านี่มันบ่อน้ำมันชัดๆ
เบาๆนะฮะเงียบๆนะฮะ เงียบๆนะทุกคนเงียบๆนะฮะ
เดี๋ยวทำไม
มีหูนะฮะ อาจารย์เห็นไหมฮะ
มีหูยังไงครับผมต้องเป็นฝ่ายถาม
ไหนฮะ
ก็นี่เขาบอกว่าไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
โอ้ ผมว่ามาขายไก่เนี่ย ไก่มีหู
แม่พี่พลากุ้งมุกไก่มีหูผมคงต้องขอบอกว่าคิดได้ยังไงหรืออีกอย่างหนึ่งก็อย่าไปคิดมันเลยดีกว่ามั้งครับเนี่ยแต่ตอนนี้ผมเริ่มเห็นด้วยกับพิธีกรของเราแล้วว่ากลับมาย่างไก่กันต่อ